ครับผม EP นี้ก็สิพามายกล่องปลูกยูคานะครับเก็บงานพร้อมจัดส่งครับหน้างานเมือนเก่าของเราตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมงกว่าๆนะครับหลังจากกินข้าวเที่ยงแล้ว นะครับอาจารย์ใหญ่ ยกนบกันนะครับความต้องการของเจ้าของให้เพิ่นคือว่าให้เอารถเข้าได้ทุกซ่องนะครับ1 2 3 4นี่ครับแล้วก็ยก คือย่ามเอาใหม่ยังเอาไงเพิ่นสิปลูกแถวคูนะครับแถวคูจีกันมาเลยนะครับ ย่ามดูแลรักษามันยังไงครับความคิดส่วนตัวของเพิ่นนะครับก็จัดตาม คำสั่งให้นะครับ โอ้ยดินขาดหลายเพิ่นว่า นี่ครับยกนบกันนะครับแบบนี้ ครับเจ้าของเพิ่นย่างมาล่ะแล้วเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งนำครับว่าถูกต้องตามพิธีบ่ เอาแล้วที่ ให้จ้าเอกไทยให้ได้อพี่น้องบัด ไปครับไปกันต่อ อุ้ยดินแบบคัด
หักแล้ว
มันก็หักในตัวให้เขาบ่ได้มาจ่ายกัน
เหลืออยู่60,000ไหนจ่าย60,000เลยโอนให้60,000เลย โอ้
<laughs>
แล้วก็แล้วไปก็เป็นครับ
โอ้ยวะเด้ เอา ทีนี้ส่วนเก็บงานครับให้จ่าเอกไถตามร่อง สูตรใหม่ของเจ้าของให้เพื่อนครับ เพื่อนว่าร่องที่เหลือไว้เศร้าเห็ดเป็นทางละสิวานเขาว่าสัน <laughs> ผมก็เคยเห็นเหมือนกันครับ หน้างานอุปสรรคหลายหลายจนหอดตอนเก็บงานครับ เอาจัดไปตามใบสั่ง เฮ็ดเอาเลยพ่อใหญ่แล้วแต่สิออกแบบ ผมเฮ็ดให้ได้เบิดแหละครับ นี่เลิกเป็นเลิก8808หางเน็กดีขนาดครับ นี่ครับข้องที่เหลือนี่พ่อใหญ่แล้วว่าให้ไถตื่นๆมาสั่น ไถตื่นๆผมก็เห็นแต่ผานพ่วนแล้วผานสีมาไถตื่นไถยากแน่เลยครับมันบ่งามเนาะ จัดให้ตามใบสั่งขึ้นมานะครับ สั่งแนวได้ในแนวนั้นล่ะ <laughs> นี่ผมจัดให้เลยครับนี่ ผมผิวๆนี่ครับ นี่ครับ ให้จ้าอีกลงหางผิวๆไปมันสิวานเขาตามหล่องเนี่ยได้แล้วครับถึงสิปลูกยูคาถึงสิวานเขา ทราบผมมาให้รถหน่อยเข้ามาไถสิดีกว่านี้ครับมันสิได้ก่อนกี่ไถงามนะครับไถตามหล่อง แต่ว่ากับบ่เป็นหยังนะครับมันว่าเอาผานไงให้คอยเอาลงบ่ต้องเอาลงเลิกว่าซั่น จัดไปครับผม เฮ็ดไปเฮ็ดมาวันยกล่องปลูกยางหน่อยหง ปลูกก็ยูคายังวะ มางามรอบก่อน ถือแน่บ่ถือแน่นะครับเนี่ยพันรถใหญ่เนาะพันสี่ เดี่ยงยากซะเหลือเกินครับไถตื่นๆ พี่น้องเคยผู้ใดเคยไถนี่สิจักแล้วครับวันเดี่ยงยากซ้ำใดนะครับคันไถตื่นๆมันอยากเป็นหลุมตัวครับ งักงัก ถ้าไถเลิกเสมอกันไปไข่ครับมันสิเนียน นี่ครับ จักสิโตนของจักสิยังแน่ จัดให้เพื่อนตามใบสั่งครับ นี่ ตื่นว่อ <laughs> เมืองตี้บานนี่เมือง ปลอแคเรไปแล้วบานนี่ โอ้ย เหมือนว่าเมืองงานนะเพิ่นว่าเจียดเป็นทางได้พี่น้องรูปเอากับพ่อมันมาทางยาวออก พ่อเมืองนี้เราได้ความคิดไม่ใช่ได้อีกก็สิวานเขาบาน มันเป็นหยัง เฮ็ดให้ได้คือเก่าหั่นล่ะ ก็ได้บอก เฮ็ดให้ได้เบิดครับ งามมางามยังว่ากันทีหลัง <laughs> นี่รถใหญ่ อ้อ มันไถให้หน้าไว้หน่อวันนี้หน่อ
ชื่องานเยอะ
ว่าไงเสืออยู่
เดือน8จนสิเบิดแล้วยังไงอยู่เว้ยเสียนี่
เป็นแน่เลยนะพอแรงมันหลาย
พอแดดมันหลายบ่
ยานก็เลยเลื่อน นี่ครับไถค่อยๆไป เอาจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไหมนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจคลิปในอนาคตต่อๆไปนะครับมาไปพอๆกันมาอีพี่หนาครับ เดี๋ยวละครับงานนี้ เงินคนกับบ่ให้เบิดดอกพี่น้อง <laughs> จ่ายคนเครื่องหนึ่งว่าสัน เงินสิงหาอีกเครื่องหนึ่งครับ เงิน2 งวด เอาไปพอๆกันมาอีพี่หนาพี่น้องสวัสดีครับ